สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวิชิตบุญปลูกในรายการคิดเพื่อชาติรายการนี้ได้รับความร่วมมือจากสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรและสถานีโทรทัศน์ TNN ซึ่งรายการนี้จะเผยแพร่ทางช่องสถานี TNN 2 True Vision 784 และท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถติดตามย้อนหลังทาง YouTube และ Facebook ของสถานี TNN ได้นะครับรายการนี้เป็นรายการ ทางวิชาการเพื่อนำมาเผยแพร่เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ติดตามย้อนหลังการเสวนาทางวิชาการทั้งในวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรและนอกที่ตั้ง รายการนี้เป็นรายการที่พวกเรานักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 67 ได้ระดมสมองและนำพานตามดำริของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีซึ่งท่านมีดำริว่าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรควรเผยแพร่วิทยาการความรู้องค์ความรู้ทุกมิติทางด้านสังคมเศรษฐกิจการเมืองและด้านความมั่นคงที่ทุกคนรับทราบดีว่าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเป็นองค์ความรู้ทางคลังปัญญาทางด้านความมั่นคงสำหรับวันนี้เป็นรายการพิเศษที่เราทุกคนเกิดความรู้สึกว่าเราทุกคนต้องตระหนักแล้วครับว่าเหตุผลสำคัญที่เราต้องจัดรายการวันนี้เนื้อหาสาระท่านผู้ชมคงทราบดีว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นั้นเกิดอะไรขึ้นทุกคนเกิดความตระหนกตกตื่นและคาดไม่ถึงว่านี่คืออะไรผมได้เชิญบุคคลที่มีความรู้ในขณะเดียวกันก็ต้องเชิญคนรุ่นใหม่ด้วยเพราะเรามองว่าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเนี่ยต้องการจะดึงคนรุ่นใหม่เนี่ยมาทำความเข้าใจทำความคุ้นเคยกับพื้นที่ตรงนี้ให้มากขึ้นครับเพื่อไม่การไม่เสียเวลาครับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิท่านแรกท่านเป็นอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองท่านเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 62 หมู่นกยูงครับท่านพงษ์นราเย็นยิ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับ ท่านต่อมานะครับผมจะเรียกว่าอย่างว่าเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องในบทบาทอาชีพสถานะที่จะต้องรับผิดชอบและขณะเดียวกันจะต้องเอาองค์ความรู้ในวันนี้ไปพัฒนาเพื่อต่อยอดเป็นประสบการณ์น้องๆผมขออนุญาตเรียกเป็นน้องๆนะครับเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ในวัยที่กำลังต้องศึกษาค้นหาความจริงและเอาความจริงที่ถูกต้องเนี่ยไปเผยแพร่ในหมู่เพื่อนนักศึกษาด้วยกันสำหรับน้องนิสิตท่านแรกนะครับมาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 4 นางสาวณัชยาอรุณภักดีสกุลสวัสดีครับขออนุญาตเรียกว่าน้องเบเทอร์นะครับสำหรับน้องท่านที่2นะครับน้องจตุพัฒน์เมนกุลครับนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 3 น้องมิกซ์นะครับสวัสดีครับ สำหรับทั้ง 3 ท่านนะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนพูดคุยโดยเฉพาะน้องๆนิสิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นผู้ยิงคำถามไปถามท่านอธิบดีโดยเฉพาะ สำหรับตรงนี้เนี่ยบทบาทของผมตรงนี้จะมอบพื้นที่ให้น้องทั้งสองท่านเป็นผู้สับเปลี่ยนหมุนเวียนในการซักถามท่านอธิบดีขอเชิญที่น้องเบเทอร์ก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านอธิบดี หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนี่น่าจะเป็นครั้งแรกของคนไทยหลายๆคนเลยที่ได้มีประสบการณ์อพยพหนีภัยแผ่นดินไหว หนูเองนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เลยอยากจะถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในภาพรวมค่ะ แล้วก็ ทางกรมมีแผนการดำเนินการในการเตรียมความพร้อมทั้งด้านผังเมืองและการควบคุมการก่อสร้างเพื่อรับมือกับสถานการณ์แผ่นดินไหวอย่างไรบ้างคะ
เรื่องของ แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับเป็นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าเป็นครั้งที่มีความรุนแรงค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เราเห็นว่าอาจหลายๆคนอาจจะคิดว่าอาจจะไม่ได้ประสบเจอแผ่นดินไหวเลยนะครับ ถ้าผู้ที่ไม่อาจจะไปต่างประเทศอาจจะไปเจอแผ่นดินไหวที่ต่างประเทศแต่แผ่นดินไหวที่เมืองไทยที่เกิดขึ้นขนาดใหญ่เนี่ยก็คือตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยพบเหมือนกันนะครับที่มาถามว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยกรมมีที่ทำอะไรบ้างนะครับคือหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่รอยเลื่อนสกายที่อยู่ในประเทศพม่า มีขนาด 7.7 แมกนิจูดนะครับแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยส่งผลกระทบมาถึงกรุงเทพมหานครก็สร้างความเสียหายให้กับอาคารที่อยู่ในทั้งกรุงเทพและในต่างจังหวัดด้วยนะครับกรมเนี่ยได้รับมอบหมายภารกิจจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรและท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูล ให้ ดำเนินการใน3ภารกิจหลักภารกิจแรกก็คือเรื่องของการตรวจสอบความเสียหายของอาคารที่รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับซึ่งเราได้ตั้งศูนย์เพื่อที่จะรับแจ้งแล้วก็ตรวจสอบอาคารที่รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะครับเราตั้งเมื่อวันที่ 28 มีนาคมหลังจากเกิดแผ่นดินไหวเลยนะครับแล้วเราก็มีกำหนดแนวทางในการที่จะตรวจสอบอาคารทั่วประเทศไม่ใช่เฉพาะในเขตกทมอย่างเดียวก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มเป็นกลุ่มอาคารภาครัฐแล้วก็กลุ่มอาคาร9ประเภทซึ่งตามกฎหมายต้องมีการตรวจสอบอยู่แล้วและอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มอาคารขนาดเล็กนะครับก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มให้ครอบคลุมนะครับคือเราเองก็มีความตั้งใจว่าเราอยากจะทำการตรวจสอบอาคารให้ครอบคลุมอาคารทั่วประเทศเหตุผลก็คือต้องการที่จะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการที่จะมาใช้อาคารเพราะจะเห็นว่าหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยก็มีอาการคือพี่น้องประชาชนเนี่ยก็มีความไม่มั่นใจแล้วก็ตื่นตระหนกบางทีเข้าไปใช้อาคารแล้วเนี่ยพบอะไรที่มันมีรู้สึกว่ามันไหวขึ้นมาเนี่ยก็มีการอพยพคนมีข่าวลือต่างๆนานาทางกรมเองก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อเราตรวจสอบอาคารแล้วเนี่ยเพื่อจะได้สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้อาคารนะครับซึ่งผลการตรวจสอบอาคารเราทำไปประมาณสัก 50-60% แล้วนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอาคารที่สามารถใช้งานได้นะครับมีความมั่นคงมีความปลอดภัยอาคารที่ไม่มีความมั่นคงแข็งแรงเราประเมินแล้วต้องหยุดการใช้งานเนี่ยก็มีมาตรการในการที่แบบไปแก้ไข อันนั้นในข้อแรกข้อที่2นะครับเป็นเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการสืบสวนหาสาเหตุของอาคารสตง.พังถล่มนะครับซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมาให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา1ชุดก็มีองค์ประกอบทั้งผู้แทนการศึกษาผู้ทรงคุณวุฒิ ขณะนี้ก็ระหว่างดำเนินการสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอยู่นะครับก็พยายามจะเร่งรัดให้เสร็จภายใน90วัน
คราวนี้มาที่มิกซ์บ้างมิกมีคำถามอะไรจะถามท่านอธิบดีครับ
ที่ท่านอธิบดีได้กล่าวเมื่อกี้ว่าเราจะมีการปรับปรุงกฎหมายใช่ไหมครับก็ผมเลยอยากเรียนถามว่ากฎหมายควบคุมอาคารต่างๆนะครับรวมถึงอย่างเช่นมาตรฐานกรมโยธาธิการและผังเมืองครับ เราจะต้องมีการทบทวนใหม่หรือไม่อย่างไรครับโดยเฉพาะ กฎหมายที่เป็นการควบคุมเกี่ยวกับการออกแบบ โครงสร้างนะครับเพื่อรองรับแรงกระทำทางด้านข้างจากเหตุการณ์อย่างเช่นแผ่นดินไหวนะครับ
คือต้องเรียนน้องมิกงี้นะครับว่าตัวพรบควบคุมอาคารเนี่ย เรามีขึ้นตั้งแต่พรบผู้อาคารพศ 2522 นะครับแล้วก็มีการออกกระทรวงแล้วก็มีการปรับปรุงกฎหมายโดยมาตลอดนะครับ ในปี 2527 เนี่ยมีพรบควบคุมอาคารที่เกี่ยวกับการออกแบบอาคารที่รองรับแรงลมนะครับพอปี 2540 นะครับก็จะมีกฎกระทรวงที่กำหนดที่จะออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหวโดยตรงนะครับตอนนั้นเนี่ยกำหนดไว้10จังหวัดนะครับเป็นพื้นที่ที่ต้องออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหวหลังจากนั้นก็มีการปรับปรุงกฎหมายมาเป็นใช้กฎกระทรวงเกี่ยวอาคารต้านแผ่นดินไหวเนี่ยพศ 2550 ตอนนั้นขยายพื้นที่จาก 10 เป็น 22 จังหวัดนะครับก็แบ่งเป็นพื้นที่ 3 ระดับเป็นพื้นที่เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงปานกลางและพื้นที่เสี่ยงสูง ปัจจุบันเนี่ยเราออกกฎกระทรวงเป็นกฎกระทรวงต้านแผ่นดินไหวปี 64 ผมเรียกสั้นๆอย่างนี้แล้วกันว่าได้ขยายพื้นที่ออกไปเป็น 43 จังหวัด 43 จังหวัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงปานกลางพื้นที่เสี่ยงสูงนะครับซึ่ง ทั้ง 3 พื้นที่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงปานกลางเนี่ยกับพื้นที่เสี่ยงสูงเนี่ยเราก็มีหลักเกณฑ์ในการออกกฎหมายมีรายงานคำนวณมีวิธีการคิดแรงนะครับแล้วก็มีอาคารที่จะต้องมีการออกแบบต้านแผ่นดินไหวไว้ในกฎกระทรวงทั้ง 43 จังหวัดนี้แล้วนะครับเนื่องจากแผ่นดินไหวเกิดขึ้นครั้งนี้เราก็คงต้องมารีวิวกฎหมายจริงว่าไอ้43 จังหวัดนะครับแล้วกฎหมายที่ออกแบบให้รองรับแรงต้านแผ่นดินไหวที่เราประเมินจาก3แหล่งที่ผมบอกเนี่ยมีจุดที่มีประเด็นอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับแผ่นดินไหวครั้งนี้ที่เกี่ยวข้องกับพรบโครงการอย่างเช่นเรื่องของ อาคารของรัฐเนี่ยนะครับซึ่ง ที่ตามกฎหมายเนี่ยยื่นขออนุญาตกับท้องถิ่นนะครับแต่ท้องถิ่นเนี่ยตรวจเฉพาะองค์ประกอบนะครับขนาดอาคารความสูงบริเวณห้ามสร้างระยะถอยร่นต่างๆแต่ไม่ต้องส่งรายการคำนวณให้ทางเจ้างานท้องถิ่นตรวจสอบแล้วเจ้างานท้องถิ่นเนี่ยเมื่อรับเรื่องแล้วเนี่ยต้องแจ้งให้เจ้าของอาคารเจ้าของหน่วยงานที่เป็นอาคารราชการเนี่ยภายใน15วันถ้าเกิน15วันเจ้าของอาคารก็สามารถที่จะไปก่อสร้างได้ ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะมีการตรวจสอบเรื่องของรายการคำนวณด้วยเพราะรายงานคำนวณเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่รายการคำนวณเนี่ยเป็นเรื่องของวิชาชีพมีสภาวิศวกรมีระบบวิชาชีพเนี่ยดูแลอยู่นะครับอันนี้เนี่ยเราก็ต้องพูดคุยกันในตัวของพรบคุมอาคารด้วยแล้วก็พรบวิศวกรด้วยในส่วนของอาคารภาครัฐเนี่ยนะครับซึ่งมีการไปจ้างเอกชนออกแบบตามมติครม.เนี่ยถ้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะออกแบบจะไปจ้างออกแบบจะต้องถามกรมโยธาก่อนหรือถามกรมศิลปากรหรือถามหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการออกแบบก่อนถ้าหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการออกแบบเนี่ยตอบว่าทำไม่ทันนะครับภายในที่กำหนดเนี่ยเขาก็สามารถจ้างเอกชนได้พอเอกชนไปจ้างเนี่ยอันเนี้ย เอกชนก็ไปจ้างทั้งการออกแบบแล้วก็คำนวณโครงสร้างแล้วก็ไปยื่นกับท้องถิ่น จะเห็นว่าบางทีกลไกในการตรวจสอบตรงนี้นะครับมันอาจจะยังไม่ครบถ้วนยังไม่ครอบคลุมนะครับซึ่งกฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็ต้องไปรีวิวดูไปแก้ไขว่าจะมีอะไรที่จะไปดูแลเรื่องการออกแบบรายงานคำนวณเนี่ยให้มันสอดคล้องเป็นไปตามกฎหมาย
คำถามต่อมาเนี่ยผมทราบมาว่าน้องแบทเทอร์เนี่ย นะครับยังไงซะสถานะวิชาชีพเมื่อสำเร็จการศึกษาจะต้องประกอบอาชีพเป็นสถาปนิก ผมเข้าใจว่าแวดวงสถาปนิกบ้านเราเนี่ยกำลังเกิดการตั้งคำถามกันอย่างยกใหญ่เลยว่า กรณีเคสของตึกสตงเนี่ย นะจะเป็นกรณีศึกษาอย่างไรผมเข้าใจว่าน้องเนี่ยมีข้อสงสัยเรื่องประเด็นคำถามนี้ ท่านอธิบดีน่าจะตอบได้เชิญแบทเทอร์ยิงคำถามเลยครับ
ตึกอาคารสตงถล่มนี่ทำให้มีความหวาดกลัวเกิดขึ้นต่อประชาชนค่ะก็เลยอยากทราบว่าปัจจุบันท่านคิดว่ามีช่องโหว่อะไรในกระบวนการดำเนินการก่อสร้างที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นคะแล้วในอนาคตเนี่ยจะมีการดำเนินการการควบคุมความปลอดภัยในการก่อสร้างอย่างไรของส่วนอาคารราชการบ้างคะ
คือโดย ที่ผมนำเรียนทีแรกว่าการที่จะ ออกแบบอาคารของภาครัฐเนี่ยนะครับ โดยหลักเนี่ยตามกฎหมายตามมติครม.เนี่ยเขาให้ถาม มาที่หน่วยงานที่มีหน้าที่ออกแบบ อันนี้เขาถามมาแล้วล่ะ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเขาถามมาแต่บอกเงื่อนไขมาว่าให้เราออกแบบภายใน180วัน เนื่องจากว่า180วันเนี่ย6เดือนเนี่ยอาคารขนาดใหญ่เนี่ย เราก็จะเนื่องจากเรามีงานประจำอยู่แล้วด้วยแล้วการออกแบบอาคารหลังหนึ่งเนี่ย มันต้องใช้เวลาก็เราก็บอกไปว่าเราทำไม่ทันซึ่งโดยหลัก หลังจากที่เราแจ้งไปว่าทำไม่ทันเนี่ยหน่วยงานก็สามารถที่จะนำไปจ้างได้ฉะนั้นการจ้างเนี่ยก็ต้องไปจ้างในบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าช่องว่างที่น้องถามเนี่ยเท่าที่ทางผมเองได้ดูในเรื่องกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยอาคารราชการเนี่ยมันมีจุดหนึ่งคือว่ายื่นให้ท้องถิ่นแค่ตรวจเรื่ององค์ประกอบไม่ได้ตรวจรายละเอียดนะครับในเรื่องของรายการคำนวณซึ่งจริงๆแล้วถามว่าท้องถิ่นมีหน้าที่ตรวจไหม ตามกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าให้เป็นหน้าที่ตรวจถึงแม้เป็นอาคารเอกชนก็ตามก็จะมีมาตรา 28 บอกว่าเจ้าของท้องถิ่นเนี่ยตรวจได้เฉพาะเรื่องรูปแบบผังบริเวณแบบแปลนแผนผังตรวจรายการคำนวณไม่ได้เพราะรายการคำนวณถือเป็นวิชาชีพแล้วรายการคำนวณทางด้านอาคารต้านแผ่นดินไหวเนี่ยต้องเรียนว่ามีความซับซ้อนมากจะต้องใช้มีการรันโมเดลต้องเข้าโปรแกรมสำเร็จรูปดังนั้นการตรวจสอบตรงนี้เนี่ยผมว่าองค์ความรู้ของเจ้างานท้องถิ่นที่เฉพาะที่อยู่ที่ตามต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะตรวจสอบรายการคำนวณนี้ได้กฎหมายก็เลยกำหนดว่าท้องถิ่นเนี่ยไม่ต้องตรวจฉะนั้นแต่ว่าการที่เกิดเหตุครั้งนี้เนี่ย ก็คงจะต้องมาดูเรื่องว่าอาจจะต้องมีบุคคลที่3ไหมนะครับมี third party โดยเฉพาะอาคารหน่วยงานภาครัฐที่ไปจ้างบริษัทเอกชนออกแบบอาจจะมีการจ้างอีกบริษัทหนึ่งไปตรวจสอบ เพื่อจะยืนยันได้ว่าเขาออกแบบเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อันนี้คือประเด็นที่คิดว่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ ควรจะปรับปรุงกฎหมายฉบับนี้ดังนั้นถ้ามันมีการจ้างที่บุคคลที่ไปกำกับดูแลอีกชั้นหนึ่งในการในชั้นแบบเนี่ยในตรวจสอบเฉพาะแบบตรวจสอบรายการคำนวณเนี่ยมันก็จะเป็นการตรวจสอบว่าได้คำนวณโครงสร้างไว้เป็นไปตามกฎหมายหรือไม่นะครับอันนี้คือจะดูเรื่องการออกแบบ นั้นแนวทางก็น่าจะไปปรับปรุงตรงนี้นะครับซึ่งก็ถามว่าขณะนี้ทำอะไรอยู่นะครับทางกรมเองก็ได้พยายามมองกฎหมายเนี่ยหลายฉบับที่เกี่ยวข้องกับกรมไม่ว่าจะเป็นพรบคุมอาคารพรบวิชาชีพวิศวกรพรบจัดซื้อจัดจ้างมาตรฐานการก่อสร้างโดยเฉพาะพรบวิชาชีพวิศวกรเนี่ยมีคนหลายคนพูดถึงเรื่องของการปลอมแปลงเอกสาร นะครับหลายคนพูดแล้วการปลอมแปลงเอกสารเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับซึ่งปัจจุบันนี้สภาวิศวกรเองเนี่ยนะครับทางกรมโยธาก็มีการออกกฎหมายที่จะต้องมีการยืนยันตัวตนวิศวกรนอกจากนี้เรื่องของวิชาชีพควบคุมที่เป็นเฉพาะทางเนี่ยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ากฎหมายเนี่ยมีการปรับปรุงตลอดเวลามีการออกกฎกระทรวงเพิ่มเติมมีการออกกำหนดสูตรในการคำนวณมีการกำหนดแรงในการคำนวณเนี่ยแล้วมันเชื่อมโยงกันหลายกฎหมายแล้วในรายการคำนวณก็บอกว่าท้องถิ่นก็ตรวจสอบไม่ได้ด้วย น่าจะเห็นว่านี่คือจุดอ่อนหลายๆจุดที่ควรจะไปปรับปรุงตรงนี้ครับ
ครับขอบคุณครับท่านอธิบดีคืออย่างนี้พอเมื่อกี้ท่านพูดถึงอาชีพของใบวิชาชีพนะใบประกอบวิชาชีพของวิศวกร มิกซ์เองก็เลือกสาขาวิศวกรรมโยธา ตรงเลย นะฮะผมคิดว่ามิกซ์น่าจะมีข้อสงสัยว่า นะแนวทางต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ย มิกน่าจะรู้ดีที่สุดว่ามิกจะต้องจบไปเป็นวิศวกรเนี่ย มีคำถามอะไรที่น่าสนใจถามแทนพี่หน่อยครับ
ก็ เมื่อสักครู่ท่านอธิบดีก็ได้เล่าเรื่องของการออกแบบไปพอสมควรแล้วนะครับ ก็ที่มันก็มีประเด็นหนึ่งครับที่ นักวิชาการจากสถาบันต่างๆ รวมถึงประชาชนเนี่ยกำลังให้ความสนใจอย่างมากเลย ก็คือเรื่องของวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กที่ใช้หรือว่าซากคอนกรีตที่อาคารที่ถล่มนะครับ
คือเรื่องของ การก่อสร้างอาคารสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการควบคุมงานก่อสร้างนะซึ่งการควบคุมการก่อสร้างอาคารเนี่ย ตามกฎหมายเนี่ยต้องเป็นวิศวกรในการควบคุมการก่อสร้างอาคาร ยกเว้นอาคารขนาดเล็กนะครับ เอาเป็นว่าส่วนใหญ่และอาคารที่ เป็นอาคารสาธารณะอาคารชุมนุมคนอาคารสูงเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องใช้วิศวกร ในการควบคุม ซึ่ง ต้องเรียนว่าการควบคุมการก่อสร้างเนี่ยเขามีมาตรฐาน อยู่แล้วว่าต้องควบคุมการก่อสร้างอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องของการเก็บตัวอย่างวัสดุ การเก็บตัวอย่างวัสดุเนี่ยมันมีมาตรฐานมีระเบียบอยู่แล้ว ว่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นตามมาตรฐานกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยคอนกรีตเนี่ยจะเก็บทุกๆ50 คิวนะครับจะมีการเก็บ 3 ตัวอย่างนะครับเก็บตอนที่พอรถปูนมาถึงก็มีการเก็บนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบเรื่อง slump test เพื่อจะดูว่าคอนกรีตที่เอามาเทเนี่ย slump มันเป็นไปตาม mix design หรือไม่นะครับแล้วก็เก็บตัวอย่างคอนกรีตเนี่ยไปทดสอบว่าเป็นไปตามรายการประกอบแบบ เป็นไปตามสเปคหรือไม่ สั่งตัวเหล็กเนี่ยตามมาตรฐานของกรมโยธาเนี่ยก็จะเก็บ 100 เส้นต่อ 1 ตัวอย่าง เพื่อจะไปทดสอบการรับแรงดึงนะครับอันนี้คือมาตรฐานถ้าเหล็กส่งมานะครับก็มีการตรวจสอบว่ามากี่ร้อย ถ้ามาไม่ถึงร้อยก็เก็บ 1 ตัวอย่าง ถ้ามาเกินร้อยอีก 1 ตัวอย่าง ไปทดสอบการรับแรงดึงนะครับ อันนี้ก็คือมาตรฐานที่เรากำหนดไว้ ทีนี้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือว่าหลังจากยกตัวอย่างคอนกรีตแล้วกัน หลังจากเก็บตัวอย่างแล้วเนี่ยนะครับการที่จะนำไปสู่ไปเทไปเข้าแบบเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ของวิศวกรผู้งาน จะต้องไปดูว่าคุณจะตอนคอนกรีตที่คุณจะเทเข้าไปในแบบเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมตอนก่อสร้างเนี่ยวิศวกรที่มีหน้าที่ในการควบคุมงานเนี่ยต้องมีจรรยาบรรณต้องคิดถึงเสมอว่าเราจะต้องมีการควบคุมวัสดุเนี่ยให้เป็นไปตามรูปแบบรายการ ทางมิกเองเนี่ยในอนาคตจะเป็นวิศวกรเป็นคนรุ่นใหม่ดังนั้นสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงก็เรื่องของวิชาชีพที่เรามีอยู่ แล้วก็จรรยาบรรณของเรานะครับว่าเราจะต้องทำให้เป็นไปตามรูปแบบรายการ เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันกระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับ ถ้ามันมีอาคารที่มันมีอะไรมีพังถล่มขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะกระทบ กันในวงกว้าง ส่วนเรื่องของจะป้องกันยังไงในอนาคตเนี่ยทางกรมเองก็ต้องมานั่งคุยกันในทีมวิชาการดูว่าจะออกกฎหมายออกอะไรที่จะไปดูแลให้การก่อสร้างเนี่ย มันมีความมั่นคงแข็งแรง แต่ต้องเรียนว่ากฎหมายที่ออกแบบให้ใช้แรงงานคำนวณเนี่ยไม่ได้ใช้แรงงานคำนวณ ไม่ได้ใช้กำลังของวัสดุเนี่ยมันเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับมีเรียกว่าค่า safety factor นะครับเขามีความเผื่ออยู่แล้วนะครับ
โอเคครับมาช่วงท้ายรายการครับท่านผู้ชมครับว่าตอนนี้ก็เป็นคำถามอิสระที่น้องๆทั้งสองท่านเนี่ยก็จะถามท่านอธิบดีว่า ทิศทางนับจากเนี่ยเป็นอย่างไร คือตอนนี้พี่เปิดคำถามอิสระแล้วนะครับว่าน้องอยากถามอะไรท่านที่ดีทั้ง Battle แล้วก็ Mix เชิญถามได้เลยครับ
ค่ะก็ในฐานะที่ยังเป็นนิสิตที่กำลังเข้าสู่วิชาชีพอะค่ะที่ผ่านมาในมหาวิทยาลัยก็มีการเรียนการสอนบ้างในเรื่องของภัยแผ่นดินไหวแล้วก็การออกแบบแต่ว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะก็เลยอยากจะถามท่านว่าในอนาคตนะคะทางกรมมีแนวทางในการเหมือนผลักดันให้หลักสูตรของมหาวิทยาลัยได้มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับการออกแบบเพื่อรับมือกับสถานการณ์แผ่นดินไหวแบบอย่างเป็นระบบหรือไม่คะแล้วก็ท่านมีข้อเสนอแนะอย่างไรกับคนรุ่นใหม่ที่จะเข้าสู่สายงานการออกแบบว่าเราควรที่จะเข้าใจแล้วก็ตระหนักถึงเรื่องของภัยแผ่นดินไหวมากขึ้นอย่างไรบ้างคะ
แล้วมิกล่ะครับรวดเดียวเลยครับ
ครับก็สำหรับผมเองก็ เป็น นิสิตในคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็กำลังจะออกไปทำงานในวิชาชีพทางด้านนี้ต่อเหมือนกันในอนาคตครับก็เลยอยากเรียนถามท่านว่า ตัวท่านเองเนี่ยมีมุมมองอย่างไรต่ออนาคตของธุรกิจในภาคของการก่อสร้างแล้วก็ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยเพราะว่า sector เราเนี่ยก็เป็นส่วนที่ได้รับผลกระทบอย่างมากจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับก็ ต้องขอบคุณทั้งน้องแบตเตอร์แล้วก็น้องมิกนะฮะก็ที่ตั้งคำถามนะครับผมเรียนว่าทั้ง สองท่านเนี่ยทั้งน้องสองท่านเนี่ยก็เป็นทั้งสถาปนิกแล้วก็เป็นทั้งวิศวะในอนาคต ซึ่งทั้งสองวิชาชีพเนี่ยต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับ ทางสถาปนิกก็เป็นคนจะออกแบบกำหนดรูปร่างหน้าตานะครับ ทางวิศวกรก็จะมาดูเรื่องความมั่นคงแข็งแรง ต้องทำงานร่วมกันงั้นผมขอเสนอแนะว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยต้องทำงานกันอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการดูแบบนะครับบางครั้งเนี่ย การออกแบบของสถาปนิกเนี่ยทำให้การออกแบบโครงสร้างเนี่ยมันต้องมีความซับซ้อนนะครับนี่ต้องคุยกันว่ามันจะปรับได้อย่างไรได้บ้าง เพราะว่าคือถ้าการออกแบบ การออกแบบโครงสร้างมีความซับซ้อนเนี่ยการก่อสร้างก็จะมีความซับซ้อนด้วยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีผลเพราะว่าการก่อสร้างบ้านเราเนี่ยเรื่องคุณภาพการก่อสร้างเนี่ยเรื่องการควบคุมเนี่ยมันเราไม่ได้เหมือนต่างประเทศ ไม่ได้เหมือนญี่ปุ่น ไม่ได้เหมือนอเมริกา ไม่เหมือนยุโรป แต่เราใช้มาตรฐานการออกแบบเดียวกับเขานะครับ ฝากทางสถาปนิกทั้งวิศวกรทั้งคู่เลยนะครับว่ากฎหมายปัจจุบันมีการปรับปรุงตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสถาปัตย์เรื่องของ แบบแปลนแผนผังระยะถอยร่นความสูงนะครับ เรื่องการป้องกันอัคคีภัยต่างๆ ทางเดินทางหนีไฟนะครับ เรื่องของความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องออกมาเป็นระยะระยะนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของอาคารต้านแผ่นดินไหวเนี่ยอย่างที่นำเรียนมีตั้งแต่ปี 40 แล้วนะครับ ก็ 50 ก็มีการปรับปรุง 64 ก็มีการปรับปรุง แล้วไม่ได้ดูเฉพาะกฎหมายอย่างเดียว จะต้องดูถึงกฎประกาศกระทรวงมหาดไทยดูมาตรฐานการก่อสร้างที่เกี่ยวข้องด้วย จะเห็นว่า อาคารสตงเนี่ยมีจุดหนึ่งที่มีคนตั้งข้อสังเกต มันเป็นความร่วมมือมันเป็นการทำงานระหว่างสถาปนิกกับวิศวะคือเรื่องทางเดินตรงผนังระหว่างผนังลิฟต์เนี่ยซึ่งบอกว่าแบบมันขัดแย้งกันจริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามันขัดแย้งไหมทุกคนมองภาพเดียวกันคือมองตัวเลขเดียวกันคือบอกว่าทางเดินต้องมีทางเดินไม่น้อยกว่า1.50 เมตรสถาปนิกเขาก็ออกแบบมา1.50 เมตรวิศวะก็ไปใส่ก็ไปออกแบบเป็น1.50 เมตรเหมือนกันทีนี้ผู้รับเหมาก็ไปหล่อไปก่อสร้างเนี่ยก็ไปก่อสร้างอ้าวถ้าหล่อผนังลิฟต์นะครับให้ทางเดิน1.50 เมตรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเวลามี finishing อีกมีวัสดุมาปูผิวเนี่ย มันจะเหลือไม่ถึง1.50 เมตรมันจะถือว่าผิดกฎหมายงั้นสิ่งนี้เนี่ยถ้าคุยกันแต่แรกว่าในเมื่อเอาทางวิศวะเห็นว่าตรงนี้กำหนดไว้1.50 เมตรเดี๋ยวมีทางนี้มามีวัสดุตกแต่งมีสถาปนิกมาตกแต่งอีกอาจจะเหลือ1.40 เมตรนะอันนี้มันไม่ถูกต้องสถาปนิกต้องไปปรับแก้ยังไงบ้างอันนี้ในสิ่งนี้คือสิ่งที่จะต้องทำงานร่วมกันเฉพาะเท่าที่เห็นนะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างสถาปนิกกับวิศวะงั้นการทำงานร่วมกันตรงนี้มันถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ ในส่วนของสถาปนิกกับวิศวกรนะครับซึ่งวันนี้ได้ มีน้องมาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่มาเข้าร่วม ในเวทีนี้ด้วยนะครับ ก็คงต้องฝากคนรุ่นใหม่ว่าการทำงาน ในลักษณะที่เป็นวิชาชีพโดยเฉพาะวิศวกรเนี่ยซึ่งเป็นวิชาชีพที่ต้องรับผิดชอบกับ ความปลอดภัยของอาคารนะครับอันนี้นะครับคงต้อง ให้ความ มั่นใจต้องมีความตั้งใจในการที่ทำงานประกอบวิชาชีพโดยมีจรรยาบรรณนะครับวิศวกรเนี่ยก็มีสภาวิศวกรอยู่นะครับซึ่งมีจรรยาบรรณในการดูแลอยู่นะครับนั้นการประกอบวิชาชีพนี้เนี่ย จะต้องประกอบวิชาชีพด้วยองค์ความรู้ด้วยประสบการณ์นะครับ แล้วต้องทำในสิ่งที่ตัวเองสามารถที่จะทำได้งั้นก็คงต้องฝากทั้งสองส่วนนะครับทั้งน้องที่จะเป็นผู้ประกอบวิชาชีพนะครับทั้งสถาปนิกและวิศวกรในอนาคตแล้วกับพี่น้องประชาชนที่อาจจะมีความกังวลใจในการใช้อาคารอยู่นะครับก็อยากจะให้มีความมั่นใจ ในสิ่งที่เราไปตรวจสอบมาแล้วผลที่ได้รับมาเนี่ยอาคารส่วนใหญ่ก็ยังมีความมั่นคงแข็งแรงอยู่ครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านอธิบดีครับก็รายการมาถึงช่วงท้ายของรายการจริงๆนะครับว่าเวลานี่มันเข้าเร็วเหลือเกินแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีความสงสัยแล้วก็อยากจะซักถามอะไรมากมายรายการคิดเพื่อชาติก็พยายามจะสร้างเวทีที่สร้างสรรค์อย่างเงี้ยนะครับในมุมมองเชิญนักวิชาการหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องในหัวข้อต่างๆและบุคคลในสาขาวิชาชีพด้านสังคมเศรษฐกิจและการเมืองสำหรับวันนี้นะครับผมต้องกราบขอบพระคุณท่านพงษ์นราเย็นยิ่งอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง นักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 62 หมู่นกยูงขอขอบพระคุณท่านครับ แล้วก็น้องณัชยาอรุณภักดีสกุลนิสิตคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและน้องมิกซ์นะครับนายจตุพัฒน์เมนกุลนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รายการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับหากไม่รับการสนับสนุนจากสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร และสถานีโทรทัศน์ TNN 2 นะครับขอขอบคุณมหาวิทยาลัยรังสิตและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับที่ทำให้รายการวันนี้เกิดขึ้นสำหรับรายการคิดเพื่อชาติหัวข้อในการเสวนาครั้งต่อไปจะเป็นหัวข้ออะไรขอให้ท่านผู้ชมติดตามนะครับสำหรับพวกเราทั้ง4คนในวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
รู้สึกยินดีมากเลยครับที่ได้มาถามคำถามแล้วก็ออกความเห็นวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะที่ได้มาร่วมถกประเด็นที่กำลังเป็นประเด็นที่ใหม่และก็สำคัญมากๆในสังคมไทยกับท่านอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะ